ลอยกระทงคึกครื้นมากครื้นเครงมากก็ฟังจากเสียงลูกค้าที่มากันเมื่อคืนแล้วกันนะครับ
บรรยากาศดีครับ
เหมาะกับพาครอบครัวมานั่งฟังเพลงแล้วก็กินข้าวได้
ประทับใจครับผม
ผ่านพ้นไปแล้วนะครับลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วมาลำวงลอยกระทงแล้วร้องคาราโอเกะกันแล้วเต็มคราบเต็มที่กับตามใจปรารถนานะครับขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่มาสนับสนุนและที่สำคัญนะครับเมนูเซตเรามีตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับเรามีทั้งหมดนะครับ3เซตให้เลือกนะครับถึงสิ้นเดือนนี้เลยนะครับ ตั้งแต่ 1,399 บาทเหมาะสำหรับมา 2-4 ท่านนะครับแล้วก็เซต 2,500 บาทนะครับหมูหันครึ่งตัวอาหารเพียบเลยเต็มโต๊ะเลยเหมาะสำหรับ 4-6 ท่านแล้วก็เซตใหญ่นะครับ 4,500 บาทหมูหันทั้งตัวนะครับ1ตัวเต็มๆและอาหารอีกทั้งหมด14 เมนูรวมกันแล้วมันเยอะมากเลยคุ้มค่ามากเลยขอบคุณทุกคนนะครับตั้งแต่เราทำเมนูเซตมาในเกือบ3 เดือนเนี่ยลูกค้าเยอะมากเยอะจริงๆต้องขออภัยด้วยนะครับโดยเฉพาะเมื่อคืนเนี่ยนะครับที่อาจจะต้องรอโต๊ะนานหน่อยแล้วก็รออาหารนิดนึงนะครับเพราะว่าเข้าพร้อมกันจริงๆลอยกระทงคึกครื้นมากคื้นเครงมากก็ฟังจากเสียงลูกค้าที่มากันเมื่อคืนแล้วกันนะครับ
รู้สึกว่าคุ้มมากครับบรรยากาศดีครับบรรยากาศอบอุ่นมากครับ
ดูคุ้มค่าครับผมแล้วก็อาหารหลากหลายเหมาะกับพาครอบครัวมานั่งฟังเพลงแล้วก็กินข้าวได้ครับผม
คุ้มค่าคุ้มราคาครับแล้วก็อาหารรสชาติดีสถานที่ ดีจอดรถสะดวกแล้วก็ใกล้บ้านด้วยครับประทับใจครับผม
ตลอด3 เดือนที่เราจัดโปรเซตมาเนี่ยโอ้โหได้รับเสียงตอบรับ ท่วมท้นจริงๆขอบพระคุณจริงๆมาจากทั่วทุกที่ทั้งโลกเลย <laughs> ก็ว่าได้นะครับมาเยอะจริงๆขอบพระคุณมากครับตามใจปรารถนานะครับผมหม่อมถนัดแดกนะครับขอขอบพระคุณด้วยนะครับขอบคุณนะครับ